สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับสบายดีพี่น้องชาวลาวนะครับสวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าณที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางทองตำบลสระแก้วอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคลิปนี้นะครับ ทางร้านจะมาอัปเดตรายการสินค้าให้พี่น้องได้รับชม นะครับว่ามีรายการสินค้าตัวไหนที่เข้ามาใหม่มั่งนะครับ ตัวไหนที่รอจัดส่งมั่งนะครับ รถอีแตนก็มีเข้ามาเพิ่มเติมหลายคันนะครับสวยๆนะครับ แล้วก็ รถไถรถแทรกเตอร์ก็มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับพี่น้องสนใจสินค้าตัวไหน สอบถามได้นะครับพี่น้องสนใจสินค้าตัวไหนที่ฟรีดาวน์ก็สอบถามได้นะครับพี่น้องต้องการเอารถเก่า มาตีเทิร์นก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมีรถไม่ได้ใช้งานนะครับก็มาเพิ่มเติมเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกันได้นะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมจะพาดูรถอีแตนนะครับก็เดี๋ยวจะพาชมรถไถด้วยนะครับว่าเหลือคันไหนมั่งนะครับคันนี้นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นอีแตนสี่ล้อ สี่ล้อเผื่อดัมนะครับพี่น้องไม่ใช่ดัมนะครับเผื่อดัมนะครับมาดูใกล้ๆกันหน่อย สีสันก็ สวยงามอยู่นะครับถือว่ายังคงสวยยังสีสันนี่ยังกิ๊กอยู่เลยนะครับ เครื่อง เป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พาร์ทนะครับ ยางหน้า ฝั่งด้านขวาฝั่งคนขับ นะครับก็อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นยางเจ็ดร้อยขอบสิบห้ายางหน้า นะครับ สภาพด้านข้างสภาพเก๋ง สภาพเก๋งก็ลายไม้สวยงามเลยนะครับ ดูสโลว์หน่อยโอ้โหสโลว์ใหญ่มากครับ สโลว์นี่สโลว์ใหญ่มากเลยครับพี่น้อง เกียร์ก็น่าจะเป็นเกียร์ของแปดห้านะครับเกียร์ เกียร์ก็เป็นเกียร์ใหญ่ด้วยนะครับเชสซีหน้าห้านะครับเผื่อดัมแล้วนะครับเผื่อดัมเชสซีสวย นะครับ เต้าเนี่ยอาจจะระบี นะครับสเปคนี่ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ดูยางหลัง ยางหลังเป็นยาง เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับขอบสิบห้า ยางหลังก็สวยนะครับ เผื่อดำนะครับดูด้านข้าง เป็นคอกโลครับพี่น้องเป็นคอกโลนะครับด้านข้างเป็นโลหมดเลยนะครับ ฝาท้ายนี่ ฝาท้ายนี่เดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่นะครับฝาท้าย ฝาท้ายนี่เป็นลักษณะของการขึ้นมันนะครับ พื้นก็เป็นพื้นเหล็กนะครับ พื้นไม่มีผุนะครับ พื้นสวย นะครับ ฝั่งฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้ายก็สวยครับยางก็สวยเพลาเป็นเพลาลอยนะครับเพลาลอย นะครับเพลาลอย ฝั่งด้านซ้ายนี่ไม่มีบุบ นะครับไม่มีบุบ เครื่องนี่ยังเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะครับ เพลาลอยนะครับฝั่งนี้แชสซีก็สวย นะครับ แชสซีสวยด้วยนะครับ เครื่องนี้เครื่องยังใหม่อยู่เลยนะครับเครื่องยังใหม่อยู่ นะครับ ท่านเอกมีเหลี่ยมปะ ไม่มีเล่มนะครับ ราคาขาย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพอย่างนี้สเปคแบบนี้นะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเหมือนเดิมนะครับ ผมเช็คระบบไฟให้ใหม่ ทั้งคันนะครับเช็คระบบไฟให้ใหม่เช็คเบรกให้ใหม่ นะครับ ไฟ ไม่สวย เปลี่ยนออก นะครับเอาไฟใหม่ให้พี่น้องนะครับ ฝาท้ายทำให้ใหม่นะครับ เก็บงานสีให้สวยยิ่งกว่าเดิมอีก หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีแตนอีกคันหนึ่ง นะครับ สตาร์ทกุญแจนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนดูสตาร์ทกุญแจ นะครับเครื่องเครื่องนี่ฟังดูยังนิ่มอยู่เลย นะครับ พี่น้องสอบถามได้นะครับสอบถามได้ มีรถไถนะครับมีรถไถไม่ได้ใช้ก็มา return ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีแตนคันนี้หน่อย อีแตนคันนี้นะครับเป็นอีแตนหกล้อนะครับเป็นอีแตนหกล้อ เครื่องเป็นเครื่องสิบสี่แรงนะครับ เป็นเครื่องสิบสี่แรงได้สตาร์ทนะครับสตาร์ทกุญแจนะครับเช็คระบบไฟระบบเบรกให้ใหม่ทั้งคันนะครับ เปลี่ยนลูกหมากคานหน้าให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ก็ถือว่าสภาพยังสวยอยู่นะครับราคาขายขายอยู่ที่หนึ่งแสน ห้าหมื่น แปดพันบาทนะครับสำหรับคันนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันบาท นะครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับรถอีแตนคันนี้นะครับส่วนสองคันนู้นยังอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาวิ่งให้ดูทั้งสี่คันเลยนะครับ สำหรับรถอีแตนนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีแตนคันคันคันดำสี่ล้อหน่อย นะครับเดี๋ยวมาดูรถไถกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้มีคันไหนมั่งนะครับรถไถก็ ฟรีดาวน์นะครับพี่น้องพี่น้องฟรีดาวน์หลักหลักการพี่น้องถาม ถามเยอะมากนะครับว่ามันมี ขั้นตอนยังไง ส่งยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับพี่น้องสนใจนะครับพี่น้องต้อง มาเซ็นสัญญากับทางร้านด้วยนะครับมาเซ็นสัญญากับทางร้านแล้วค่อยยื่นเอกสารนะครับถ้าเกิดพี่น้องยื่นเอกสารเลยนะครับ ยื่นเอกสารเลยผมก็ไม่รู้ว่าพี่น้องไปยื่นนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้รถนะครับพี่น้องต้องมายื่นเอกสารมามัดจำกับทางร้านเงินที่พี่น้องมัดจำนะครับผมก็จะเอามาเป็นส่วนลด ในการจัดไฟแนนซ์ของรถคันนี้นะครับพี่น้องมัดจำเยอะก็ก็จัดน้อยนะครับ ถ้าพี่น้อง มีตังค์นะครับไม่พอจัดนิดจัดหน่อยก็ได้นะครับก็มาคุยกันได้นะครับ คันนี้นะครับสี่สิบเก้าแรงยันม่านะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับราคาอยู่ สองแสน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ทั้งเงินสดทั้งเงินผ่อนนะครับจัดเงินผ่อนไม่ใช่ว่าผมจะเพิ่ม เพิ่มเงินขึ้นไปอีกนะครับไม่ได้เพิ่มนะครับราคานี้เลยนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับ คันนี้นะครับก็ ติดจองอยู่นะครับ เป็นสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่ ดี ไอ นะครับ ทางร้านก็เก็บงานนะครับเก็บงาน เก็บงานให้ทั้งคันนะครับคันนี้ก็รอลูกค้าเข้ามา ยื่นเอกสารนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ สามสิบสี่แรงนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ทางร้านกำลัง เก็บไล่ปรับสภาพอยู่นะครับกำลังเช็คเช็คระบบอยู่นะครับก็ตอนนี้คือทางร้านนี่ไล่เปลี่ยนเปลี่ยนซีลทั้งสี่ล้อนะครับเปลี่ยนชุดกรองน้ำมันใหม่นะครับเปลี่ยนกรองอากาศใหม่ นะครับเปลี่ยนกรองอากาศใหม่ แล้วก็ชุดกรองอากาศนี่เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับแล้วก็ท่อ ท่อน้ำนะครับท่อน้ำ นะครับเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่หมดเลยท่อท่อท่อไอเสียก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วย นะครับ ท่อไอเสียก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือไล่เช็คระบบอยู่นะครับ ราคาขายนะครับมีผันมีผานให้หนึ่งพวงนะครับ ราคาขายจะอยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทสำหรับคันนี้นะครับ เล่มมีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู ฝั่งทางนี้หน่อยนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรถไถแชมป์นะครับตอนนี้คือคันนี้นี่เป็นคันที่เข้ามาก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็คือกำลังปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพเตรียมเตรียมส่งให้กับ พี่น้อง เอฟ ซี ระยองนะครับ นี่ก็ปรับสภาพให้อยู่นะครับ ปรับสภาพเสร็จก็ จัดส่งให้นะครับ เดี๋ยวมาดูคันด้านนอกหน่อยนะครับด้านนอกนี่เพิ่งเข้ามาถึง เพิ่งเข้ามาถึงวันนี้ นะครับ นะครับส่วนคันนี้นะครับคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ อันนี้ติดจองแล้วนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รถไถแชมป์ ห้าสิบห้าแรงเหมือนกันนะครับยางหลังนี่สวยยางหน้านี่ก็ ดอกยางเหลืออยู่ประมาณสักสิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพรถนี่เครื่องดีนะครับ ระบบเกียร์ดีนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ สองแสน สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโล สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทส่งฟรีสองร้อยกิโลรถจดทะเบียน ปีห้าปีห้าเก้านะครับรถจดจดทะเบียนปีห้าเก้านะครับ พี่น้องสนใจ ก็ สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ สำหรับรถไถแชมป์นะครับแฟนๆของแชมป์ไม่ควรไม่ควรพลาดนะครับสำหรับรถไถแชมป์ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีสี่สิบเจ็ดเข้ามาอยู่นะครับ จะมีสี่สิบเจ็ดเข้ามาพี่น้องที่สนใจสี่สิบเจ็ดก็รอชมกันได้นะครับส่วนรถสี่สิบแรงก็ยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับตอนนี้งานเยอะมากนะครับโรตารี่ก็มีนะครับโรตารี่ก็มีหลายรุ่นแบบแบบโรตารี่นอกก็มีนะครับมีหลายรุ่น รถอีแตนสี่ล้อก็มีนะครับ รถอีแตนสี่ล้อนะครับ หกหมื่นแปดพัน คันนี้นะครับคันนี้โฟวินนะครับก็ว่าจะทำฝาครอบเครื่องให้นะครับยังไม่มีเวลาทำนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับเราก็จะติดไฟเดินระบบไฟให้ใหม่นะครับ ที่ตอนนี้คือเรายังไม่ติดไฟต้องมีลูกค้ามาจับจองนะครับผมถึงจะเก็บงานสีเพิ่มเติมให้อีกหน่อยแล้วก็เดินระบบไฟให้ใหม่นะครับตอนนี้คือเรายังไม่เรายังไม่ใส่ระบบไฟเข้าไปนะครับคันนี้ก็คลิปก่อนนี่ผมเอาไปลุยน้ำให้ให้พี่น้องดูแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ โรตารี่ก็ดีนะครับผานบุกเบิกก็ดีนะครับ มีหมดเลยนะครับขุดมันก็มีริปเปอร์ก็มีนะครับ โรตารี่อยู่ฝั่งนี้ก็มี นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอีแตนก็ดีรถแทรกเตอร์ก็ดีนะครับ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ จะซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนนะครับโทรคุยมา สอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องที่ท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางร้านนะครับคลิปดีๆราคาถูกๆสินค้าราคาถูกๆราคาจิ๊บๆนะครับเอาไปให้พี่น้องใช้งานนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ